ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มจะพามาสรุปเลข รัฐบาลไทยของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับสรุปทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มื้ออื่น ก็เลขออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่คือชุด ชุดบนนะพี่น้อง ครับชุดบน ครับนี่ชุด ชุดล่างนะครับ นี่คือชุดเต็มนะพี่น้องเด้อ ครับล่างวิ่งห้าตัวเดียวพี่น้องห้าแปดห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าห้า นะครับส่วนบนวิ่งหกกับแปดหกศูนย์หกสองหกสาม แปดศูนย์แปดสองแปดสาม ครับแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อหรือว่าจดไว้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาสรุป นะครับ เพราะว่าก็ถือว่า เลขกับบ่หลายหางเนาะพี่น้องเนาะล่างก็สี่หาง ครับเน้นสองหาง เพื่อมีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมัก นะครับห้าแปดห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าห้าได้พี่น้องเด้อ สี่หาง ครับส่วนบนกับหกพี่น้องเนาะพอเตรียมเน้นให้เบื้องต้นหกศูนย์หกสาม แปดศูนย์ แปดสาม นะครับเอาเอา ลมพัด <laughs> เอาแคปหน้าจอพี่น้อง ครับ เอาไปเบิ้งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะบาทนี้สรุปได้พี่น้องเด้อ ครับ หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ สรุปโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ บนได้พี่น้องเด้อ ครับบนหกกับแปดคือเก่าพี่น้อง หกกับแปดเน้นที่แปดนะครับ ครับหกศูนย์หกหนึ่งพี่น้อง ครับ ครับเน้นที่แปดศูนย์แปดหนึ่ง ครับ ครับเลขสามตัวพี่น้อง สามแปดศูนย์สามแปดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ล่างนะพ่อเตรียมพ่อเตรียมไว้นี่พี่น้องล่าง ครับล่างวิ่งห้าตัวเดียวพี่น้อง ตัวใหญ่ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับศูนย์ห้าห้าศูนย์นะพี่น้อง ฟันตัวเดียวแขนๆเลยพี่น้อง อ๋อตัวใหญ่ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับพี่น้อง หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ สรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยพ่อแต้ม บนวิ่งหกกับแปดเน้นที่แปดพี่น้องแปดศูนย์แปดหนึ่ง สามแปดศูนย์ สามแปดหนึ่ง ล่าง ห้าตัวเดียวพี่น้องศูนย์ห้าห้าศูนย์นะพี่น้องเด้อกลับไว้นำ นะครับเนาะเอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้พี่น้อง ครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะจะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโศกๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม